ตรงนี้เหยียบขึ้นไปได้เลย เหยียบไปเลยค่ะ
เหยียบได้เลย
เหยียบได้เลย
เฮ้ยมันไม่แตกเฮ้ยจากสามพันบาทเท่าไหร่นะคะอีกที
ราคารุ่น เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเออนี่น่ารักอ่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ shopping bag ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ
หนึ่งร้อยใช่ส่งอเมริกาจีนยุโรปอะไรพวกนี้ค่ะ
เออ ใครจะไปวัดช่วงนี้มาเทศกาลปีใหม่ไงพาผู้ใหญ่ไปรดน้ำดำหัวที่วัด
ไปยันห้าแถวค่ะ
เรียนห้าแถว
ใช่เสือคู่ค่ะปีเสือพอดีปีหน้าปีขาล
ยันเสือคู่ศัตรูพ่าย ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คือเตยกำลังจะหากระเป๋าเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเห็นแบรนด์หนึ่งนะคะ คือแบรนด์ Pegasus นะคะ ก็คือรู้สึกว่านางมีความแบบเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยคือนางมีความทนทานมาก แล้วก็ประเด็นคือเขาเคลมว่าสามารถแบบทดสอบได้แต่ก็เลยเออลองแวะมาร้านหน่อยก็คือเดี๋ยวเตยจะลองทำให้ทุกคนดูว่าเอ้ยมันแข็งแรงจริงหรือเปล่าแบบมันทนทานจริงหรือเปล่าแต่ประเด็นคือสีนางจะเป็นแบบเรียบๆหรือแบบสีชุดฉาดก็มีนะทุกคนคือแบบสีเยอะมากนะคะน้องหมวยนะคะเดี๋ยวเตยจะลองดูเพราะว่าไม่เคยใช้กระเป๋าเดินทางแบบว่าเยอะสักเท่าไหร่ส่วนมากเตยใช้เป็นเป้ backpack
อ่าค่ะ
ก็เลยอยากลองใช้แบบนี้ดูว่าแบบนางจะมีความแข็งแรงไหมเพราะว่าเอาต่างจังหวัดบ่อยมาก
ได้ ได้ทดลองเหยียบได้เลยค่ะนี่แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากนะไม่โป๊นะ เตยเป็นคนใช้กระเป๋าแบบสมบุกสมบันมากขึ้นรถลงเรือนะคะไปเหนือล่องใต้แล้วก็คือ ใช้ประเภทแบบขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยบ่อยนะคะลากค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ได้ใช้แบบงานสบายๆแค่เดินสนามบินอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็เลยแบบขอหน่อยวะเอออยากรู้เหมือนกันว่าแข็งแรงจริงหรือเปล่านะคะ อ่ะ
นี่ค่ะที่จะให้ทดลองจะเป็นรุ่น New Morgan สิบแปดนิ้วค่ะ
สิบแปดนิ้วนะคะ New Organ
ใช่ ตรงนี้เหยียบขึ้นไปได้เลย
ขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ
เหยียบไปเลยค่ะ
เหยียบได้เลย
เหยียบได้เลย
เฮ้ยมันไม่แตกคือมันแค่แบบบุบแล้วมันจะสามารถคืนรูปได้เองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เฮ้ยคือดีจริง
อ่ะลองอ่ะลองออก
จริง
อ่ะลองอ่ะลองออกเออ
อืม โอ๊ย
ซื้อไปกลับบ้าน
อันนี้คือมันสามารถแบบล็อกรหัสได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็น ที เอส เอ ล็อก ตัวนี้จะเป็นเป็นล็อกแบบ standard lock ค่ะคุณเตยสามารถตั้งรหัสได้เหมือนกันตัวนี้
อ๋อ
ใช่คือทางร้านอ่ะเวลาถ้าเกิดซื้อไปอ่ะทางร้านจะตั้งเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้แล้วก็จะมีคลิปวิธีการสอนให้ถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปตั้งรหัสเองได้เลยคือแบบ
อ่าคือมีขายทั้งแบบ
ออนไลน์หน้าช็อปใช่ค่ะมีเรื่อยๆเลย
Shopee Lazada มีหมดขายเป็นแสนนะไม่ได้แบบว่าพันสองพันนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวคันชักค่ะแล้วก็เป็นหูหิ้ว
อื
ตัวนี้คันชักปรับระดับได้นะคะของเราอ่ะรุ่นนี้มันจะเป็นล้อเดี่ยวค่ะแล้วก็หมุนสามร้อยหกสิบองศาลื่นปื้เลย
ม วิเกะเอ้ยนี่ก็คือสามารถนั่งข้างบนได้
ลองนั่งเลยค่ะ
ยุบไหม
มันไม่มีเสื้อข้างในมันก็ยุบได้
ยุบไหม โอ้ยเออมันนั่งได้ว่าไป เออดี วิเก๋ว่
คือรุ่นนี้คือเป็นรุ่นแบบ the best ของทางร้านเลยคือผลิตมา แทบจะทุกเดือนคือแบบขายไม่พอเลย
สีไหนสีไหนขายดีสุด
ทั้งสองสี
สีดำกับสีเขียวเหรอ
สีคู่กันเลยค่ะเพราะสองสีใช
สีคู่ อื่ มเออเลิศอะทุกคนเดี๋ยวเตยจะเอาไปแข่งกันดานะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่านางแบบแข็งแรงทนทานจริงหรือเปล่าจะได้แบบไม่ใช่ว่าคนรู้จักหรือเปล่าแบบว่ามามาขายของให้เขาหรือเปล่าคือมันแข็งแรงจริงไม่งั้นจะแบบไม่แนะนำนะคะทุกคนคือดี เดี๋ยวไปแข่งกันดาเดี๋ยวเตยจะเปิดกระเป๋าให้ดูค่ะจะจะไปลากถูรูถูกังให้ดูว่ามันแบบแข็งแรงแค่ไหนจากที่เตยไปซื้อกระเป๋ามาแล้วใช่ไหมคะทุกคนก็คืออาจจะอยากรู้ว่าแบบข้างในมันจุได้เยอะแค่ไหนใช่ไหมอันนี้ก็คือจริงๆอ่ะเตยอันนี้เตยเป็นวันกลับแล้วนะแต่ว่าคือเตยอ่ะลืมถ่ายก็คือจะเอาให้ทุกคนดูนะคะว่าในวันที่กลับอะของมันมักจะเยอะกว่าวันที่มาถูกปะเออเพราะว่าเราเรียงเป็นระเบียบแล้วคราวนี้คือเตยมาเล่นน้ำเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันอาจจะแบบ เสื้อผ้ามันก็จะมีความพองความฟูกว่าปกติใช่ไหมคะทุกคนแต่จะบอกว่าแบบมันมันเหลือพื้นที่เยอะกว่าเดิมมาก <laughs> ไม่รู้ทำไม นี่นะคะแล้วก็เราจะบอกก่อนว่ายังไม่ได้เก็บเสื้อไหมพรมตัวที่เตยใส่อยู่นะแต่ว่ามันยังเหลือพื้นที่อีกเยอะมากอะไรให้ดูก่อน นี่จะเป็นความรกของกระเป๋านิดนึงนะคะทุกคนก็คือว่าอันนี้ก็จะแบบมีพวกเสื้อผ้ากางเกงของจิปาถะต่างๆนานานะคะไดแล้วก็พวกเสื้อในนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกของใช้ต่างๆนานานะคะอันนี้ไม่ใช่กางเกงในนะคะเป็นหมวกแล้วก็เดี๋ยวเตยจะมีเก็บในพวกของที่ใช้แล้วเนี่ยเสื้อผ้าเปียกอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้มันจะสามารถยัดยัดรองเท้าได้อีกหนึ่งคู่ทุกคนซึ่งเดี๋ยวเตยจะเอามาใส่ใช่ปะเออแล้วก็เดี๋ยวจะมีเนี่ยชุดไหมพรมที่เตยใส่อยู่อันเนี้ยก็เตยก็จะมาใส่ตรงนี้แล้วก็สายรัดคือถูกแต่เตยจะบอกว่าแบบมันเก็บของได้เยอะมากทุกคนแล้วก็คือขามาเตยนั่งกันมาแบบว่าหลายคนใช่ไหมคะกระเป๋ามันก็ต้องโดนทับโดนแบบเอามาพิงเอามาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ผุสลายนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเตยจะให้ดูว่า ทางที่เราต้องเข็นขึ้นเข็นลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะแบบพอประมาณนะคะซึ่ง นางก็สมบุกสมบันนะล้อเรือก็ไม่มีพังไม่มีงองแงนะคะทุกคนเตยแบบไม่ได้ถือขึ้นรถส่วนตัวเลยนะถือขึ้นรถสาธารณะก็น้ำหนักโอเคขนาดของในกระเป๋าเยอะแล้วแต่ว่าตัวตัวกระเป๋าอะน้ำหนักเบาดีมากนะคะเออเดี๋ยวไปถ่ายตอนที่แบบกำลังลากเข้ามาที่พุงที่พักให้ดูนะคะเดี๋ยวตอนนี้เตยไปอาบน้ำก่อน เฮ้ยทุกคนเตยขอเพิ่มเติมนิดนึงลืมบอกค่ะว่านอกจากมันจะดีแล้วอะราคาดีมากด้วยราคาเท่าไหร่นะคะ
โปรโมชั่นเดือนนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลย
จากเท่าไหร่คะ
จาก สามพัน บาทค่ะ
เฮ้ยจากสามพันบาท
ราคาเต็มรุ่นนี้ สามพัน บาทค่ะ
เหลือเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเท่าไหร่นะคะอีกที
ใช่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเออดีดีมาก
ใช่ ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอันนี้เตยเพิ่งหันมาเห็นค่ะ มันมีเป็นกระเป๋าแบบเหมือนของแบบ เดลิเวอรี่ ด้วยนะ อันนี้ก็คือมีขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายเลย
อันนี้ ขายยังไงคะเผื่อแบบพวกไรเดอร์เห็นแล้วรู้สึกแบบอยากอยากซื้อสนใจ
อันนี้จะเป็นไซส์ S ค่ะถ้าโปรเดือนนี้จะหกร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ M อันนี้แปดร้อยห้าสิบ
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นไซส์ L อย่างนี้จะเป็นพันห้าสิบบาท ไซส์ L จะเป็นไซส์เดียวที่เราเป็นแถมเป็นโครงสแตนเลสให้อะค่ะ
อ๋อ
ที่เหลือจะเป็นโครงไฟเบอร์
อ๋อ
อย่างเงี้ยซื้อไป
อ๋อเออที่นี่ก็มีขายเด้อเผื่อใครอยากแวะมาดู
ใช่ ใช่ค่ะ จะเป็นโครงไฟเบอร์อันนี้แล้วก็จะแถมเป็นตะขอเกี่ยวแล้วก็มีที่กั้นอย่างนี้ให้
อื ม ก็เออเลิศอ่ะใครสนใจก็ลองดูนะคะผู้ดีมันมีแบบคือทุกคนมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีแบบหลายอย่างมากอันนี้เป็นอะไรคะเป็นของใช้
ใส่พวกแบบโทรศัพท์พวกอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะตัวนี้เราจะเป็นแบบโพลีคาร์บอเนต
อ่า
มันจะไม่ใช่พลาสติกธรรมดาค่ะ อันนี้คือวัสดุที่ทำกระเป๋าเดินทางเราเอาจะเอามาทำรุ่นนี้
อ๋อ
มันจะกันกระแทกได้ดีค่ะ ก็คือส่วนมากเขาจะใช้แบบใส่โทรศัพท์ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกันกระแทก
เอ้ยใส่ใส่กล้องไปได้นะอย่างเงี้ย
ใช่ใส่ก็
อันนี้ก็เอามาแบบซื้อเป็นของฝากได้นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบสกรีนเป็นคำก็ได้ค่ะ จะเป็นตัวอักษรเทคเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย อยากได้เป็นชื่อเราสกรีนฟรีให้สิบตัวอักษร
อุ้ยเลิศ
ร้อยห้าสิบบาท
เออเออดีดีดีเก๋ไม่ต้องมาหาสกรีนเองอะนะคะทุกคนผ้านางดีนะเย็บแข็งแรงนะคะ
เนี่ย อันนี้โปรเดือนนี้ใบละแปดสิบแปดบาทค่ะ จากหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย แปดสิบแปดบาทก็ถูกนะเอาดีๆผ้าดีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ผ้าดีไม่บางเด้ออันนี้อันนี้อุ้ย
กระเป๋าโคเรนทีนที่แบบเป็นทรงหน้ากากอะค่ะ อันนี้แบรนด์เราเป็นคนผลิตเองที่ไทยเลย
อ๋อเอ้ยอันนี้เคยเคยเห็นตามแบบเออ
เนี่ยค่ะ เนี่ยกระเป๋าทรงเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของทางร้านเลย
อ๋อน่า
ไม่แบบเหมือนแมนยักษ์ก็จะเป็นทรงแมนยักษ์อะค่ะ
รัก วันนี้ไงมันมีสกรีน Pegasus เอง
ใช่อันนี้คือส่งทั่วโลกเลย คือลูกค้าต่างประเทศคือสั่งซื้อเยอะมาก
อ่านางเก๋อ่ะ
ใช่ ส่งอเมริกา จีน ยุโรปอะไรพวกนี้ค่ะ
เออ อาจจะไปวัดช่วงนี้มาเทศกาลปีใหม่ไงพาผู้ใหญ่ไปรดน้ำดำหัวที่วัด
ปีหน้าปีเสืออะไรยันห้าแถวค่ะ
เรียนห้าแถว
ใช่เสือคู่ค่ะ ปีเสือพอดีปีหน้าปีขาลมีสองสีนะคะ สีแดงและสีชมพู
เกลียดอะเกลียดสีชมพูมากเลยดูดิ
สีแดงค่ะ
ความยันมาก ยันเสือคู่ศัตรูพ่าย
ใช่เปลี่ยน
ใครเป็นคนออกแบบคะ
ชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
เออสำนึกค้าขายปีใหม่นี้ใครอยากได้แบบเอาเป็น feel ของฝากเพื่อนตลกตลกน่ารักก็ได้เอาไปใช้ดูดู
ยากใช่ นี่จาก สี่ร้อยห้าสิบเหลือ สามร้อยห้าสิบ
แล้วสามร้อยห้าสิบเก๋ เออชอบอ่
จระเข้ ค่ะ
ร้านร้านเปิดวันไหนบ้างนะคะตัวเอง
เปิดจันทร์ถึงเสาร์ค่ะแปดโมงถึงห้าโมงเย็นแต่ว่าช่วงเนี้ยหน้าร้านอาจจะยังไม่เปิดเพราะว่าติดในเรื่องของสถานการณ์ตอนนี้อยู่อะค่ะแต่ว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยค่ะก็คือมี
อ๋อ
แอดมินคอยตอบตลอด
อ่าออนไลน์ก็คือมีพวกนี้ลงเลยใช่ปะเฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ shopping bag ค่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เออเนี้ยราคาดีมาก
ตัวนี้คือแบบสกรีนฟรีห้าตัวอักษร
อ๋ออันนี้ก็คือสามารถสแกนเป็นชื่อตัวเองได้
ใช่แต่มันจะ ใช่ฟอนต์ต่าง
ทุกคนมันเป็นกระเป๋าผ้าเขาเรียกว่าอันนี้ผ้าอะไรนะ
ใช่ ผ้าแคนวาสค่ะผ้าผ้าผ้าดิบอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะเป็นหนาหน่อยข้างใน
เฮ้ยน่ารักเอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ แล้วก็ดูขนาดพอดี อืมเฮ้ยช่วงเนี้ยของของเขาเยอะมากคือเข้ามามันไม่ได้ลดแค่กระเป๋าเดียว มันมีตั้งแต่แมสเอ่ออะไรนะ tote bag ย่ามจะเอาอะไรอยากจะไปไหนอะไปเถอะเออมีมีหมดเลยจริงๆเอ้ยอันนี้ซื้อของแบบไปใส่ได้จากของขวัญปีใหม่แบบไม่ต้องใช้เป็นกล่องของขวัญให้มันเปล่าประโยชน์อะเออพอแบบไอ้ห่อไว้แบบซื้ออะไรใส่ให้หลานแล้วก็ใส่แล้วก็เออ
อันนี้ก็จะแบบใช้ได้ทั้งสองด้านเลย จะใช้แบบด้านขาวก็ได้ หรือว่าเป็นด้านสกรีนก็ได้กับด้านได้
ออกกลับได้ เผื่อเผื่อเลยคริสต์มาสไปแล้วแล้วแบบ
ใช่ก็เป็นแบบ decorate บ้านหรือแบบบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยได้
เออ เก๋ว่ะ
สามชิ้นสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือจะเป็นเซ็ตแบบคริสต์มาสเซ็ตสก๊อตแดงสก๊อตเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออุ๊ยเวลาแบบ
เป็นแบบสาย backpack อะไรอย่างงี้
เออใส่แบงค์แพ็คเออนี่น่ารัก
ใช่ อันนี้จุได้แบบข้างในคือกว้างมากยี่สิบลิตรเลยค่ะ
คือยี่สิบลิตรแต่ตัวกระเป๋ามันไม่หนักนะเลยแบบซื้อเป้แบบ
ปวดหลัง
backpack เราแม่งโคตรหนักแต่อันเนี้ยคือเบามากเฮ้ยเนี่ยมันลึกลึกแบบเท่าแขนเลยเลยอะทุกคน
สี่ร้อยห้าสิบเอ้ยสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้สี่ร้อยเก้าสิบเธอไปเลยราคาประตูน้ำอ่ะไม่ได้นะ ราคาประตูน้ำแต่ว่าคุณภาพไม่ได้เท่าประตูน้ำต้องบอก
อันนี้ผ้ากันน้ำด้วยนะ
เอออ้าวผ้ากันน้ำ
กันเขาเรียกอะไรนะเราแบบกันกรีดอะค่ะ
อ๋อกันนนกรีดได้ด้วยเหรอ อู้เซฟนิรภัยเวอร์
สีดำสีดำ
คือตอนนี้เราแบบว่าเป็นโรงงานที่ผลิตกระเป๋าเดินทางเราก็เอาวัสดุของกระเป๋าเดินทางที่ใช้ทำมาทำกันกระแทก
สิ่งนี้โอ้โหหน้าแบบ เฮ้ยดีนะก็ลองดูข้างในค่ะคือคือนางพกของได้เยอะมากอะแบบสามารถจับคุณจับอีกคนนึงข้างๆก็มีซิปอีกเก๋เด้อ อ่ะฉันจัดไปแล้วหนึ่งใบทุกคนแล้วเขามีแถมสติกเกอร์ให้อ่ะน่ารักอ่ะเอาไปแปะกระเป๋าอ่ะ
นะคะ
อ๋อโอเค
ประกันอะไหล่หนึ่งปีเป็นล้อคันชักอยู่ตลอด
อืมแต่ต้องเก็บใบประกันเอาไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเก็บเอา